สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญจัดหนักส่งท้ายปี บานพับถ้วยยี่ห้อเฮเฟเล่ รุ่นพับขอบ ปกติแพ็คละ ห้าสิบสี่ บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลือง ลายคลาสสิกทุกขนาด ปกติชุดละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม สอง แปรงทาชะแลกยี่ห้อพัมคินทุกขนาด พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง รางลิ้นชักยี่ห้อเฮเฟเล่สีขาวทุกขนาด พิเศษซื้อ สองแถม หนึ่ง แปรงทาสีขนดำยี่ห้อเคดี พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง กระดาษทรายน้ำตาลูกโลกทุกเบอร์ ปกติแผ่นละ หก บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ถุงมือผ้าขอบเหลือง ปกติคู่ละ สิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ซิลิโคนอะคริลิกเลดฟ็อกสีขาว ปกติหลอดละ สามสิบหก บาท พิเศษซื้อ สองแถม หนึ่ง สีนาโน ที พี ไอ ทุกขนาด พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง พิเศษเมื่อซื้อโม่ผสมปูนขนาดครึ่งถุงขาเตี้ย แถมฟรีรถเข็นปูนล้อเดี่ยว ดับเบิลยู บี สามศูนย์ศูนย์สี่ เอ สีเทา คันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท จำนวน สอง คัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ สอง ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวจำนวน หนึ่ง ตัน แถมฟรี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่ง ขวด พิเศษสมัครสมาชิกรับฟรีกระเป๋าเทนดี้ ดับเบิลยู เอส พี หนึ่ง ใบ หนุ่มลูกจ้างขายข้าวชาวกัมพูชา แทงรุ่นน้องบ้านเดียวกันกลางลานรถบัมป์งานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี จัดสัมมนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันจันทร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ หนุ่มลูกจ้างขายข้าวชาวกัมพูชา แทงรุ่นน้องบ้านเดียวกันกลางลานรถบัมป์งานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล โดยเจ้าตัวรับสารภาพหวังโชว์พาวเวอร์ข่มกลุ่มคู่อริค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันนี้ที่สภ.เมืองจันทบุรี พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน ผู้บังคับการภูธรจังหวัดจันทบุรี พันตำรวจเอกสุเทพบุญค้ำ ผู้กำกับสภ.เมืองจันทบุรี พร้อมตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองจันทบุรี ได้ควบคุมตัวนายเฮงหรือเมาแปร อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสัญชาติกัมพูชา ผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาพร้อมด้วยของกลางอาวุธมีดปอกผลไม้หนึ่งเล่ม มาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน สืบเนื่องจากเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันภายในลานรถบัมป์งานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึกและกาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณสามเหลี่ยมทุ่งนาเชย ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี และมีการใช้อาวุธมีดแทงนายพอลล่าอายุ สิบเก้า ปีสัญชาติกัมพูชา เข้าที่บริเวณหน้าท้อง และเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี พันตำรวจเอกสุเทพบุญค้ำ ผู้กำกับสภ.เมืองจันทบุรี จึงได้สั่งการตำรวจชุดสืบสวน ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกับเร่งรัดสืบสวนหาข่าว จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุ คือนายเฮงหรือเมาแปรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวกัมพูชา ซึ่งเป็นลูกจ้างตระเวนขายข้าวกล่อง สิบ บาท ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอท่าใหม่ โดยพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี จึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน ขอหมายจับศาลจังหวัดจันทบุรี จนกระทั่งติดตามจับกุมตัวได้ที่หน้าห้องเช่าไม่มีเลขที่ ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีพร้อมของกลางอาวุธมีดและเสื้อผ้าชุดที่ใส่ก่อเหตุ จากการสอบสวนนายเฮงหรือเมาแปรผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้ตนเองมีเรื่องกับวัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่มชาวกัมพูชาด้วยกัน ซึ่งคืนวันก่อเหตุพบกับกลุ่มคู่อริกลุ่มใหญ่มาเที่ยวร้านรถบัมป์พบสบโอกาสหนึ่งในวัยรุ่นเดินออกมาจากกลุ่มจึงได้ใช้อาวุธมีดที่เตรียมมาแทงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งครั้งแล้วจึงหลบหนีไป ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นายเฮงสารภาพว่าผู้ตายไม่ใช่คู่อริของตนเองแต่ด้วยเหตุโกรธเคืองจึงต้องการแสดง power ให้กลุ่มคู่อริชาวกัมพูชาด้วยกันเกรงกลัวตนเองจึงตั้งใจก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้น หลังการแถลงข่าวตำรวจชุดสืบสวนจึงได้ควบคุมตัวนายเฮงพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรีดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาต่อไป ข่าวต่อไปค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีจัดสัมมนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ตามรอยพระบาทญาติตามหาราชาพระบรมราชินีนาถรักแผ่นดินค่ะ ที่สำนักงานก่อสร้างที่เก้าตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเปิดกิจกรรมสัมมนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ตามรอยพระบาทญาติตามหาราชาบรมราชินีนาถรักแผ่นดินซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้สื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัดจันทบุรีเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่อประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี โดยกิจกรรมประกอบด้วยการศึกษาดูงานพร้อมฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนจันทบุรีอาทิโครงการป้องกันและบรรเทาน้ำท่วมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีและศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมเป็นสื่อมวลชนทั้งสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน ข่าวต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านตำบลบ่อพุช่วยเหลือชีวิตสุนัขพันธุ์ไทยหลังตกบ่อนานกว่าสามวัน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีได้รับแจ้งจากพันจ่าอากาศเอกธวัชชัยคณาภิบาลอายุ สามสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ่อพุ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีว่าได้มีสุนัขพันธุ์ไทยตกลงไปในบ่อน้ำร้างกลางสวนผลไม้จึงอยากขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาทำการช่วยเหลือด้วย หลังรับแจ้งทางอาสาหน่วยกู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี รีบนำเชือกร่วมเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุ ทันทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยถึงที่เกิดเหตุ พบพันจ่าอากาศเอกธวัชชัยคณาภิบาล เจ้าของสุนัขพันธุ์ไทยที่ตกลงไปในบ่อ กำลังยืนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัย พร้อมนำไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบสุนัขพันธุ์ไทย ลักษณะลำตัวมีสีน้ำตาลเข้ม เพศเมียอายุประมาณ สี่ ปี กำลังหมดแรงหลังจากที่กระเสือกกระสนตะกุยดินอยู่ภายในบ่อน้ำร้าง ที่มีขนาดความกว้าง หนึ่งจุดยี่สิบ เซนติเมตร และลึกประมาณ ยี่สิบ เมตร จากการตรวจสอบและช่วยเหลือเจ้าช้างน้อยสุนัขพันธุ์ไทย พบมีอาการที่หนาวสั่น เนื่องจากตกลงไปในบ่อน้ำนานถึง สาม วัน โดยมีอาการคล้ายจะหมดแรง ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมชาวบ้าน จึงได้ใช้บันไดและเชือกมาทำให้เป็นบ่วง ก่อนจะทำการลงไปในบ่อน้ำร้าง เพื่อคล้องสุนัขพันธุ์ไทยขึ้นมา โดยหลังจากใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็สามารถช่วยเหลือเป็นผลสำเร็จได้อย่างปลอดภัย ซึ่งหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าช้างน้อยสุนัขพันธุ์ไทยตัวนี้ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าสุนัขตัวดังกล่าว มีอาการอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะเดินซัดเซและวิ่งหลบหนีไป ต่อมาผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามพันจ่าอากาศเอกธวัชชัยคณาภิบาล เจ้าของสุนัขพันธุ์ไทยตัวดังกล่าว เล่าว่าสุนัขของตนเองชื่อว่าช้างน้อย ได้หายไปได้ประมาณสองวันแล้ว ตนจึงออกตามหาบริเวณโดยรอบๆบ้านแต่ก็ไม่เจอ จนมาช่วงเย็นของวันนี้ ตนจึงมาดูที่บ่อท้ายสวนหลังบ้าน พร้อมกับชะโงกหน้าไปดู ก็พบว่าเป็นเจ้าช้างน้อยสุนัขพันธุ์ไทยของตนเอง กำลังกระเสือกกระสนตะกุยดินอยู่ภายในบ่อน้ำร้าง จึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาทำการช่วยเหลือดังกล่าว
ที่แรกมันก็ให้ข้าวมันกินแล้วก็มันหายไปคืนนึง
ครับ
ตอนเช้ามันยังอยู่แล้วก็ตอนเย็นตอนเย็นมันก็ไม่อยู่แล้ว
อืมหายไปกี่วันแล้วครับเนี่ย
แล้วก็ วันนี้เข้าวันที่สามนะ
อืมแต่ก็เราก็ตามหาอยู่
ครับผมวันแรกอะหายไปวันแรกผมก็มาดูบ่อเนี้ย
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็ไม่เจอส่งเสียงเรียกก็มองไม่เห็นเลยฮะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
เราทุกคนรู้กันดีอยู่ว่า เมื่อจะข้ามถนน ก็ต้องข้ามตรงทางข้ามหรือทางม้าลายเสมอ แต่ทำไม เมื่อข้ามถูกที่แล้วก็ยัง ถ้าคุณยังไม่หยุด แล้วใครล่ะ ที่จะหยุดอุบัติเหตุเหล่านี้ มาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปกับพวกเรา Stop for Step
ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ พบศพแม่เฒ่าวัย เจ็ดสิบ ปี เครียดโรคประจำตัวรุมเร้าทรมาน ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน เขียนจดหมายลาเหน็บกระเป๋าก่อนคว้าเชือกผูกคอดับคาห้องค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร้อยตำรวจโทยุทธศิลป์สิงหาด ร้อยเวรสภ.มะขาม ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุกู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ว่ามีเหตุคนผูกคอตายภายในบ้านเลขที่ สิบสามทับสี่ ซอยทุ่งด่านวัสดุหมู่ที่สิบ ตำบลปัทวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี หลังได้รับแจ้งจึงได้พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่กู้ภัย ร่วมเดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุ และจากการตรวจสอบพบสถานที่ดังกล่าวเป็นบ้านปูนชั้นเดียว โดยภายในเป็นห้องเก็บของ ตรวจสอบพบศพของนางน้อยบุญจันทร์อายุ เจ็ดสิบ ปี เจ้าของบ้านหลังดังกล่าว อยู่ในสภาพใช้เชือกไนล่อนสีขาว ผูกคอห้อยติดกับขื่อหลังคาห้องเก็บของ ในลักษณะขาทั้งสองข้างยังเหยียบกับพื้นปูน สวมเสื้อคอกระเช้าสีน้ำตาล ผ้าถุงสีแดงเข้ม และจากการตรวจสอบเบื้องต้น เจ้าหน้าที่พบเศษกระดาษเหน็บอยู่ในกระเป๋าเสื้อคอกระเช้า มีข้อความเขียนไว้ว่า ลาก่อนลูกๆอย่าว่าแม่ แม่ทนทรมานไม่ไหว อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ลาก่อน ซึ่งคาดว่าจะเขียนด้วยลายมือของผู้ตายที่เขียนไว้สั่งลาลูกหลาน ขณะเดียวกันญาติๆที่ทราบข่าวได้เดินทางมาดู ต่างพากันวิ่งเข้าไปสวมกอดศพพร้อมกับส่งเสียงร่ำไห้ทันที ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าสลด จากการสอบสวนของร้อยตำรวจโทยุทธศิลป์สิงหาดร้อยเวรเจ้าของคดี เบื้องต้นนางสาวแสงทองจุติ อายุ ยี่สิบเก้า ปี หลานสาวของผู้ตายและเป็นผู้ที่มาพบศพ ให้การว่าสาเหตุที่นางน้อยผูกคอฆ่าตัวตาย น่าจะมาจากอาการเครียดจากโรคประจำตัวรุมเร้า โดยก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยพูดเปรยกับลูกหลานว่า ไม่อยากอยู่ทนทรมานกับโรคที่เป็นอยู่ และไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน แต่ไม่คิดว่านางน้อยจะมาคิดสั้น โดยคาดว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ขณะที่ลูกหลานพากันออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดกันหมด ปล่อยให้นางน้อยอยู่บ้านตามลำพัง พอได้สบโอกาสจึงคว้าเชือกไนล่อนที่วางอยู่ในห้องเก็บของ ทำการผูกคอเสียชีวิตดังกล่าว อย่างไรก็ตามหลังการตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ ประกอบกับการสอบปากคำพยานเป็นที่เรียบร้อย ทางร้อยเวรเจ้าของคดี ได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลมะขาม เพื่อให้แพทย์ตรวจชันสูตรยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง ก่อนจะมอบศพให้ญาตินำไปทำตามพิธีทางศาสนาต่อไป ข่าวต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนกำลังอ่อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน แต่ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็น โดยทั่วไปกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้บริเวณอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวจามิกรแทนิกร และทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ นางเนย อารักษ์สมบูรณ์ อายุ หนึ่งร้อยสอง ปี ณ ศาลาหนึ่งวัดจันทนาราม วันที่ หนึ่งถึงห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน วันที่ หก มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกา สวดมาติกาบังสุกุล เวลา สิบห้านาฬิกา ประชุมเพลิง ณ วัดจันทนาราม ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และขอเรียนเชิญร่วมประชุมเพลิง ด้วยความเคารพนับถือ นายโอภาส นางเพ็ญศรีใบสูงเนิน เจ้าภาพ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will.
โปรโมชั่นสิริเจริญจัดหนักส่งท้ายปี บานพับถ้วยยี่ห้อเฮเฟเล่ รุ่นพับขอบ ปกติแพ็คละ ห้าสิบสี่ บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลืองลายคลาสสิกทุกขนาด ปกติชุดละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม สอง แปรงทาชะแลกยี่ห้อพัมคินทุกขนาด พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง รางลิ้นชักยี่ห้อเฮเฟเล่สีขาวทุกขนาด พิเศษซื้อ สองแถม หนึ่ง แปรงทาสีขนดำยี่ห้อเคดี พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง กระดาษทรายน้ำตาลูกโลกทุกเบอร์ ปกติแผ่นละ หก บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ถุงมือผ้าขอบเหลือง ปกติคู่ละ สิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ซิลิโคนอะคริลิกเลดฟ็อกสีขาว ปกติหลอดละ สามสิบหก บาท พิเศษซื้อ สองแถม หนึ่ง สีนาโน ที พี ไอ ทุกขนาด พิเศษซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง พิเศษเมื่อซื้อโม่ผสมปูนขนาดครึ่งถุงขาเตี้ย แถมฟรีรถเข็นปูนล้อเดี่ยว ดับเบิลยู บี สามศูนย์ศูนย์สี่ เอ สีเทา คันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท จำนวน สอง คัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ สอง ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวจำนวน หนึ่ง ตัน แถมฟรี เอ็ม ร้อยห้าสิบ หนึ่ง ขวด พิเศษสมัครสมาชิกรับฟรีกระเป๋าเทนดี้ ดับเบิลยู เอส พี หนึ่ง ใบ